สวัสดีค่ะนุกนิกค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตสต็อกรถกระบะนะคะ ที่เป็นรถเช่าหมดสัญญาของเราว่าตอนนี้เหลือรุ่นไหนน่าใช้ยังไงบ้าง ไปดูกันเลย กระบะสี่ประตูรุ่นมิดรุ่นมิดนี่คือรุ่นรองท็อปแล้วนะ ปี สองพันยี่สิบ ไมล์เลขไมล์อยู่ประมาณแสนต้นๆนะคะ เป็นสี่ประตูสีขาวแบบนี้เลยที่เป็นตัวยกสูง ราคาขายคันนี้นะคะ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน มิดแล้วนี่ก็มิดอีกนะคะ แต่คันนี้เป็นปี ยี่สิบสอง น่าจะใหม่กว่ากันหน่อย แล้วก็จะมีเหมือนพอเขาพอมันเป็น ยี่สิบสอง มันก็จะมีแบบเพิ่มชุดแต่งแบบนี้ให้มันดูดำดูเข้มดูขรึม คันนี้เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กว่านะคะ ราคาขาย หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เพราะเลขไมล์น้อยกว่าได้รถปีใหม่กว่าได้รถปี ยี่สิบสอง เลยนะคะแต่เป็นรุ่นมิดเหมือนกันรุ่นรองท็อป พร้อมหลังคาแคลรี่บอยเสมอเก๋งด้วยจำทะเบียนไว้นะรีโวนะคะ ถ้าเกิดตอนนี้ถูกสุดของรีโวก็จะเป็นรุ่นอย่างนี้นะคะ เป็นปี สองพันสิบแปด แต่เป็นรุ่น E ได้ตัวสูงเหมือนกันได้ตัว Prerunner แต่เป็นหน้าก่อนเป็นก่อนเปลี่ยนโฉมนะคะ หน้าหน้าเก่าหน้าหน้ายังไม่ใช่หน้าหมูป่า คันนี้จะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน มีให้เลือกอยู่ประมาณ สองสาม คันนะตอนนี้อ่าสเปคนี้เลย ปี สิบแปด สเปคนี้เลยอ่าให้ดูโดยรวมคร่าวๆนะคะ มีอยู่หลายคันอยู่ก็นี่จะเป็นคันนี้ด้วย นี่ใช่หมดเลยนะคะ คันนี้นำเหนอเลย เพราะว่าคันนี้ได้เป็นตัวเตี้ยก็จริงแต่เลขไมล์แค่ สามหมื่นสี่พัน เท่านั้นได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่เป็นเกียร์ธรรมดานะคะพี่ๆ ตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาได้ตัว เอ็น ที เอ็น ที อ่ะข้างในมันจะเป็นจอมาให้แล้ว แล้วก็มาพร้อมหลังคาแคลรี่บอยเสมอเก๋งด้วย คันนี้ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ได้รถสวยๆอย่างนี้ไปใช้เลย คันนี้ไม่ตกเกรดด้วยนะ แล้วไมล์น้อยมากนะคะ ตามทะเบียนไว้นะคะ สามห้าห้า เผื่อสนใจอยากได้ไปใช้งานทักน้องมานะ เดี๋ยวน้องส่งรูปและรายละเอียดเพิ่มเติมให้สี่ประตูที่เป็นอีซูซุบ้างนะคะ คันนี้จะเป็นรถปี สองพันสิบแปด มีอยู่ประมาณ สาม คันแล้วตอนนี้ได้เป็นรถปี สิบแปด ได้เครื่อง สามจุดศูนย์ เครื่อง สามพัน เนาะ ไมล์จะประมาณ หกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น ไม่ข้ามแสนนะคะ ราคาขายอยู่แค่ ห้าแสนสองหมื่น บาท ราคาดีมากเลย อีซูซุได้ สี่ ประตูได้ออโต้ แล้วก็ได้ราคา ห้าแสนสองหมื่น นะคะ สเปคประมาณนี้ ตัวนี้ได้เป็นตัว Z นะ ตัวท็อปภายในเป็นเบาะหนังให้แล้ว ใครสนใจรุ่นนี้ก็ทักน้องมานะคะ เดี๋ยวน้องส่งรูปแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมตัวรถให้ ถ้าเป็นพวก smart cab cab เปิดได้นะคะ พวก cab ที่เป็น cab เกียร์ธรรมดาเปิดได้ตัวเตี้ยนะคะ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ประมาณ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน จะเป็นรุ่นตั้งแต่รุ่น J พัทนะคะ ไปจนถึงเนี่ยอย่างเงี้ยรุ่นรุ่น เอ็น ที ถ้า เอ็น ที อันนี้ก็จะประมาณ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ก็ทักมาสอบถามรายละเอียดขอรูปเพิ่มเติมได้จะผ่อนอยู่แค่ประมาณ หกพัน กว่าบาท เครดิตดีทำฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะคะ หรือใครกำลังตามหารถที่เป็นรถตู้คาโก้ คาโก้ตู้แห้งนะคะ หรือคาโก้ที่เป็นตู้เย็นเราก็มีหมดนะคะ ราคาเริ่มต้น สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะ นี่ไปจนถึงนี่รถที่เป็นตู้ทึบนะคะ เราก็มีนะคะ ราคาเริ่มต้นเหมือนกัน สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ลองทักมาสอบถามดูได้จะเป็นรถปีใหม่นะคะ รถทุกคันของเราเป็นรถออกจากป้ายแดงเข้าศูนย์เช็คระยะตรงตามรอบนะคะ มี book service ก็ใครสนใจยังไงติดต่อน้องเข้ามานะคะ นี่เดี๋ยวน้องทิ้งเบอร์แล้วก็รายละเอียดสอบถามเพิ่มเติมได้เดี๋ยวน้องทิ้งเบอร์ไว้ให้ใต้ล่างแล้วกันเนาะใครสนใจก็ติดต่อน้องเข้ามานะคะรถสวยมาซื้อ